นี่นะครับเส้นทางของผ้ามือสองนะครับ วันนี้เรานำผ้ามือสองมาจากโรงเกลือนะครับ เป็นชีฟองครับ โชว์หน่อยจ้า นะครับชีฟอง ดูนะครับผ้ามือสอง บางชิ้นนี่ยังมี
เป็นของค้างสต๊อก
ตา ติดอยู่เลยนะครับ เป็นของค้างสต็อกครับนะครับ มันไม่ใช่ที่คนใส่แล้วทุกตัวไปนะครับ ถ้าเราได้กระสอบที่ดีเนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็นผ้านอกส่งมา ผ้ามือสองนี่มาจากท่าเรือนะครับ แล้วส่งไปที่ สระแก้ว เราสนิทกับร้าน ก็เลย สั่งมาได้ครับ สวยๆงั้นครับ ครับ นี่เราก็จะมาคัดแยกครับใส่ถุง จบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ